เอาข้อสี่ไปเลยวิดีโอ อันนี้เราก็ต้องเอาข้อสี่ไปออกกำลังกาย เพราะกายอันศักดิ์สิทธิ์ของเรา เราจะได้รับอากาศอันบริสุทธิ์ เราทานอาหารอันถูกอนามัยแล้ว อารมณ์เราก็ดี เราก็ไปออกกำลังกาย เพื่อให้เราเข้าสู่สภาวะที่เข้มแข็ง บึกบึนอยู่ตลอดเวลา เพื่อจะได้อยู่โลกนี้อย่างมีความสุข โดยเฉพาะคนที่มีอายุมากแล้ว หกสิบขึ้นไปอย่างเราท่านนี่ ต้องออกกำลังกายแต่พอดีพอควรด้วยการเดินวิ่งเหยาะๆ ก็ดีเหมือนกันนะ ทำให้อารมณ์ดี อารมณ์แจ่มใสได้พบผู้คนด้วยกัน ออกกำลังกายไปด้วยท่องพระคาถาไปด้วย นะโมพุทธายะ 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 ท่านก็ว่าไปเรื่อยๆ ว่าไปจนกว่ามันจะครบสิบรอบสนาม สนามรอบหนึ่งก็สามร้อยกว่าเมตร สี่ร้อยเมตรนี่ก็สิบรอบก็ประมาณสามพันเมตร ท่านก็ได้กำลังกาย ได้ท่องพระคาถาอันศักดิ์สิทธิ์ด้วย โอ้ ตั้งสามพันเมตร ท่านได้ทำให้ประจำ พระคาถาเหล่านี้ <coughs> จะช่วยท่านยังไง คือช่วยในการออกกำลังกาย ช่วยให้ท่านปัญญาดี ให้ท่านเป็นที่รักของทุกๆคน ของเทวดาและผู้คนของสัตว์ ผู้คนเทวดาท่านก็ดีแล้ว ท่านมีความสุขแล้ว ท่านมีความสุขแล้วที่ได้ออกกำลังกาย ท่านมีเทวดาปกป้องดีที่สุดแล้ว